มดตะนอย แป้งไม่เห็นได้เลยอ่ะ
ทำไม่ได้อ่ะ
นี่เหลือ15 นาทีเองมันไม่ทันแล้วอ่ะคุณจะแก้ไขยังไงอ่ะ
สงสารน้องอ่ะคือด้วยความที่เป็นน้องอะนะเหลืออะไรก็คงจะต้องทำอันนั้นน่ะ
เรานี่เราผสมแป้ง
แป้งข้าวเจ้าแล้วก็
แป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้า หาแป้งข้าวเจ้าแป้งมันไป
เชฟต้น
เจ้าไปครับ
ต้องช่วยเขาทำด้วยไหมครับ
เปล่าผมเห็นว่าเหลือเวลาน้อยเดี๋ยวเชฟวิแมนไม่มีอะไรกินครับได้ข่าวว่าเชฟวิแมนชอบกินขนมกุยช่ายมากเลยผมไม่อยากให้เชฟวิแมนกินแป้งดิบครับ เดี๋ยวมาด่าผมอีกฮะ
วางดีวางดีสุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับผมเป็นห่วงครูใหญ่ฮะ
ครับ
ขอบคุณเชฟต้นมากๆค่ะที่เข้ามาช่วยใจฟูรู้สึกแบบอบอุ่นแบบพ่อมาช่วยหนูแล้วอะไรอย่างนี้
Heliconia H Group.